Sure we'll have a fun game together.
และในช่วงนี้ท่านประธานในพิธีพร้อมแขกผู้มีเกียรติและคณะผู้บริหารได้เดินทางเข้ามาถึงบริเวณสถานที่จัดการแข่งขันแล้วครับ
Ladies and gentlemen, Confederation.
ซึ่งในวันนี้นะครับได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะครับจากท่านประธานพิธีพร้อมกับคณะผู้บริหารในพิธีเปิดการแข่งขัน Asian Kickboxing Championship สองพันยี่สิบสอง พร้อมกับส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาทั้ง ยี่สิบเอ็ด ทีม จากหลากหลายประเทศที่มาชิงชัยกันที่ประเทศไทยครับคุณลิซ่าครับเรียนท่านประธานในพิธีผมอรรณพ กิตติกุลครับ
ดิฉันอลิซาเบธ แซดเลอร์ ลีนานุไชยค่ะ
เราสองคนรับหน้าที่ครับ โอ้โหวันนี้อบอุ่นมากทีเดียวนะครับพร้อมกันนี้นะครับขอต้อนรับคุณสิริรัตน์สวยสมทำหน้าที่งานหัวหน้าขบวนนักกีฬาเข้าสู่สนามการแข่งขันกันขอเชิญกองเรือกองทัพบกได้เลยครับท่านได้ลุกขึ้นยืนครับเพื่อต้อนรับขบวนธงชาติธงภปรและธงสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทย
All athletes, ladies.
รับทีมจากกัมพูชา
Welcome athletes from Cambodia.
Welcome to Bangkok, Thailand และทีมต่อไปนะครับทีมจากจีน
And our friends from Iraq.
ยินดีต้อนรับทาจิกิสถานครับ
Tajikistan.
และทีมต่อไปคืออินโดนีเซีย
Indonesia.
ยินดีต้อนรับทีมจากประเทศอิรักครับ
And our friends from Iraq.
อีกหนึ่งทีม การแข่งขันครั้งนี้ยินดีต้อนรับทีมจาก
From Kuwait.
พร้อมด้วยอีกหนึ่งทีมที่เข้าร่วมแข่งขันครั้งนี้คีร์กิสถานครับ
Kyrgyzstan.
ยินดีต้อนรับทีมคิกบ็อกซิ่งจากปาเลสไตน์ และปากีสถานครับ
Also athletes from Pakistan and Palestine.
และเพื่อนบ้านของเรานะครับทีมจากฟิลิปปินส์ครับ
Philippines.
ฟิลิปปินส์เนี่ยเต็มปากีสถาน
Uzbekistan.
และขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมเจ้าบ้านจากประเทศไทย
Please give it up for Thailand. Welcome all athletes from twenty-one countries to Thailand.
ใช่แล้วนะครับตอนนี้ธงของแต่ละทีมได้โบกสะบัดนะครับท่ามกลางกองเชียร์ที่อยู่บนอัฒจันทร์นะครับและการบรรเลงโดยวงกองดุริยางค์กองทัพบกครับ
Welcome to Asian Kickboxing Championships two thousand.
นักกีฬาทั้งหมดซ้ายหัน และในลำดับต่อไปนะครับ จะขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิด Asian Kickboxing Championship สองพันยี่สิบสอง
Dear ladies and gentlemen, as a National Sports Development Fund or N S D F, we earnestly acknowledge the significance of kickboxing athletes' potential. According to the vision of N S D F, we are willing to give our full support and opportunities to encourage everyone to reach their kickboxing, no matter what nationalities they are or wherever they live, all over Asia. As the manager of N S D F, I am indeed honored to become a part of this competition by providing funds to support a new effort that is happening to arrange this event in Thailand. I will thank you all athletes and all coaches, and especially organizing committee, organizing team, staff, coach, referee, and all parts to make it happen. Thank you so much.
Sababat Krab Bangkok. Maybe I say wrong. Sabadee Krab Bangkok. Good morning, Bangkok. Ladies and gentlemen, athlete, coach, referees, official, welcome to the Asian Kickboxing Championship twenty twenty-two, Bangkok. I'm very pleased to have this opportunity to say a few words.
พลเอกกู้เกียรติ ศรีนาคา ผู้แทนนายกสมาคมและอุปนายกสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทย ดิฉันในนามของผู้บริหารสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทย ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันในวันนี้ กีฬาคิกบ็อกซิ่งสมาคม และอุปนายกสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทย ได้กรุณากล่าวให้โอวาท พร้อมกล่าวเปิดการแข่งขัน Asian Kickboxing Championship สองพันยี่สิบสอง พร้อมทั้งให้ขวัญกำลังใจแก่นักกีฬา ทีมงาน และผู้เข้าร่วมทุกๆท่าน ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านครับ ท่านผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย ผู้แทนผู้อำนวยการกองแข่งขันกีฬาเป็นเลิศ วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานคร สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงแห่งนี้ โดยในครั้งนี้ทางสมาคมได้รับเกียรติจาก Asian Kickboxing Confederation หรือวาโก้เอเชีย ในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาคิกบ็อกซิ่งในระดับเอเชีย สมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดการแข่งขันกีฬา Asian Kickboxing Championship ครั้งนี้ จะเป็นกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมและสร้างแรงบันดาลใจให้แก่เยาวชนและประชาชนทั่วมาสนใจในกีฬาคิกบ็อกซิ่งมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะสรรหาและพัฒนานักกีฬาคิกบ็อกซิ่งเหล่านี้ไปสู่ความสำเร็จในระดับนานาชาติต่อไป และมองเห็นถึงคุณค่าของการออกกำลังกายที่สามารถพัฒนาไปในอนาคต ผมพร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ และขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ได้ให้การสนับสนุนในการจัดการแข่งขันกีฬา Asian Kickboxing Championship สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ และขออวยพรให้การจัดการแข่งขันเป็นไปด้วยความเรียบร้อย บรรลุตามวัตถุประสงค์ ขอให้นักกีฬาประสบความสำเร็จตามที่ได้ตั้งใจเตรียมการและฝึกซ้อมกันมา และเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาด้วยความปลอดภัย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการแข่งขัน Asian Kickboxing Championship สองพันยี่สิบสอง ณ บัดนี้
คุณขอขอบคุณพลเอกกู้เกียรติศรีนาคาครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด Asian Kickboxing Championship สองพันยี่สิบสอง ครับ
Thanks to the chairperson of the opening ceremony, the Vice President of Kickboxing Association of Thailand.
ให้สัญญาณเขาดาวพร้อมกันเพื่อเข้าสู่พิธีเปิดงานนะครับ โดยสัญญาณจะขึ้นมาบนจอภาพด้านหน้าท่านผู้มีเกียรตินะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยครับ
Five, four, three, two, one. And this is the opening ceremony of Asian Kickboxing Championships twenty twenty-two.
Intelligence, initiative, energy, integrity. The sport of spirit in the land of smile.
นี่คือพิธีเปิด Asian Kickboxing Championship สองพันยี่สิบสอง พร้อมกับเสียงกลองที่ประกาศความพร้อมสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ครับ สวยงามมากนะครับสำหรับพิธีเปิดงาน Asian Kickboxing Championship สองพันยี่สิบสอง ครับ
Can we have a big round of applause, please, for the opening ceremony of Asian Kickboxing Championship two thousand.
และในช่วงนี้
สื่อมวลชนที่ติดตามเรื่องกีฬามาตลอดนะคะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่แข็งแกร่งในเรื่องของกีฬาต่อสู้นะคะ ก็คือพื้นฐานมวยไทยของเราได้นำไปเป็นกีฬาหลายๆชนิดนะคะ โดยเฉพาะคิกบ็อกซิ่งอย่างที่เรารู้จักกันในเรื่องของคิกบ็อกซิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตามนโยบายของเราก็คือว่าเราได้ขานรับนะคะนโยบายจากรัฐบาลนะคะ มาสู่การกีฬาแห่งประเทศไทย มาสู่กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะคะ ซึ่งก็มี ดิฉันเองนะคะผู้จัดการกองทุน แล้วก็ท่านผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยดรก้องศักดิ์ยอดมณีท่านสนับสนุนในเรื่องนี้เต็มที่ให้เราเขานำซอฟต์พาวเวอร์ของเราก็คือต่อยอดมวยไทยให้สำเร็จนะคะ ท่านจะเห็นว่าประเทศที่มาเนี่ยไม่น้อย แล้วก็เป็นประเทศที่มาด้วยความยากลำบาก แล้วก็มาอย่างที่ท่านเห็นว่าเราอยากจะให้ปลุกนะคะเปลี่ยนแล้วก็ทำให้คนไทยเนี่ยได้เห็นว่ากีฬาที่เราบอกว่าเราเนี่ยได้เปรียบเข้ามาเสมอนะคะ อย่างเช่น เค วัน อย่างเช่นคิกบ็อกซิ่งอย่างที่เราเรียกอย่างเป็นทางการนะคะ ต่อไปนี้เนี่ยจะเห็นว่านักกีฬาต่างชาติที่เข้ามาครั้งนี้ท่านจะได้เห็นว่าความศักยภาพของเขาทำไมเข้ามาที่นี่ เพราะคะแนนที่เกิดขึ้นที่นี่จะไปเป็นคะแนนของนะคะ World Combat Games ที่กรุงริยาดนะคะ ประเทศซาอุดีอาระเบียนะคะ ซึ่งเชื่อว่านักกีฬาแห่งเอเชีย แล้วก็นักกีฬาทั่วโลกอยากจะเป็นหนึ่งในนั้น แล้วอันที่สองเป็นการซักซ้อมด้วยนะคะ เราจะมีการแข่งขัน Asian Indoor and Martial Arts Games ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะคะ คิกบ็อกซิ่งก็เป็นอีกหนึ่งกีฬารวมทั้งมวยไทยของเราด้วยค่ะ เพราะนั้นก็เป็นสิ่งที่ดิฉันขานรับนโยบายของรัฐบาลในเรื่องการเผยแพร่มวยไทยที่เป็นพื้นฐานนะคะ ต่อยอดไปเป็นคิกบ็อกซิ่งแล้วก็ทำซอฟต์พาวเวอร์ของไทยให้ประจักษ์ จะเห็นว่าการเปิดงานครั้งนี้เนี่ยเราใช้นะคะเกาะวงดุริยางค์ของกองทัพบกนะคะ ซึ่งบรรเลงได้ไพเราะแล้วก็พร้อมเพรียง เราใช้ในเรื่องของมวยไทย เราใช้ในเรื่องของไร่รำนะคะ มาแสดงให้สังคมชาวโลกนะคะ ที่ถ่ายทอดไปทั้งเอเชียแล้วก็ชาวโลกนะคะ ได้เห็นถึงซอฟต์พาวเวอร์ในเรื่อง culture ของเรานะคะ ที่จะต้องไปในสู่สายตาออนไลน์ทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นการจัดการงานแข่งขันครั้งนี้จึงเป็นการจัดการจัดการที่ยิ่งใหญ่นะคะ ก็โดยการ supervise นะคะ หรือรับรองโดยวาโคแล้วก็วาโคเอเชียค่ะก็อย่างน้อยดิฉันก็อยากจะแนะนำให้ท่านรู้จักนะคะ ก็คือท่านพลเอกกู้เกียรติศรีนาคานะคะ Vice President ของ Kickboxing แห่งประเทศไทยค่ะ
ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ทุกท่านนะครับที่ได้ ให้ความสนใจในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นความ สำเร็จของสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทยนะครับ ในการที่ ได้จัดการแข่งขัน Asian Kickboxing Championship สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งถือว่า มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันถึง สี่ร้อยสามสิบห้า คนจาก ยี่สิบเอ็ด ประเทศครับ ซึ่งถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของ สมาคมและของประเทศไทย ซึ่งผมคิดว่า ทางสมาคมเราจะทำให้เราการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ จะทำให้ เราสามารถได้นักกีฬานะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนหรือผู้แทนของ ประเทศไทยและเราได้ครับ ในการแข่งขันในระดับโลก หรือว่าในการแข่งขันในระดับ ซีเกมซึ่งจะ จัดขึ้นที่ประเทศกัมพูชาในปีหน้าครับ ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวถามนาซารีไหมคะ เพราะว่าเป็นอ่าจะถามอะไรไหมคะ
Good morning, good evening. Thank you very much for you, all of you to be present. I just want to be short. I want to thank Thailand Sport Authority, National Sport Development Funds, and all you to be here for promoting our sport. This is one of the most prestigious, uh, event for us in Asia, Asian Kickboxing Championship. And thanks to again to all of you to be here. I wish uh, for all of uh, athletes, uh, referees, coach, a great event. Once again, thank you. Thank you all of you to be here, to broadcasting, promoting our sport. Thanks, Thailand. And we call this a slogan, is sport of pride, land of a smile. Thank you very much. Thank you.
Thank you. มีภาพจะมีภาพใช่ไหมเออเชิญท่านพี่นายด้วยลูกเชิญพี่กล้ามาด้วยเชิญพี่ยอดเชิญพี่วีลูก
โอเคได้อยู่
ได้ balance กันครับ
โอเคหมดแล้วนะ
โอเคครับ ขออนุญาต
แพทคะทำไปได้หนึ่งสองกล้องนี้นะคะ
ขอ mini heart กันทีนึงครับ Big smile โอเคครับ
ขออนุญาตนะคะค้างไว้ค่ะหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสาม